สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นของชาวราศีมังกรนะคะ ก็จะเป็นคนธาตุดินนะคะ ก็ผู้เกิดผู้ที่เกิดนะคะระหว่างนะคะ ยี่สิบสอง ธันวาถึง ยี่สิบ มกรานะคะ ก็นะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ ก็รู้สึกว่านะคะ อืม เกี่ยวกับความรู้สึกนะคะ คุณค่อนข้างที่จะมีความสุขนะคะ แฮปปี้นะคะ ทั้งคนโสดและก็คนมีคู่เลยนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่นะคะ คุณเป็นคนธาตุดินนะคะ ไพ่ธาตุดินก็จะมาเยอะเลย เหมือนกับว่าเดือนนี้คุณเองก็ค่อนข้างที่จะ เป็นตัวของตัวเอง มีความสุขในตัวของตัวเองนะคะ คือมีความสุขในแบบที่ตัวเองเป็นอยู่นะคะ ปัจจุบันนี้นะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ ก็นะคะไพ่ใบแรกนะคะ คุณได้สี่เหรียญนะคะ ก็เหมือนกับว่าคุณเองนะคะ ก็ยังต้องการนะคะ ความรักนะคะ ความรักที่มั่นคงนะคะ ยังรู้สึกว่าบางทีคุณก็ยังยึดติดอยู่กับอะไรเดิมๆนะคะสำหรับคุณเองนะคะ แต่ตอนเนี้ยสถานการณ์หรือว่าความคิดของคุณเองอะค่ะ คุณเองค่อนข้างที่จะ เหมือนกับต่อสู้อะค่ะ ต่อสู้กับอุปสรรคหรือว่าต่อสู้กับความคิดของคุณเองนะคะ บางคู่นะคะที่คุณอาจจะทะเลาะกันนะคะ เขาบอกว่านะคะ คุณค่อนข้างที่พยายามที่จะพยายาม ประคับประคองความรักนะคะ เหมือนต่อสู้กับความรักหรือว่าคุณอาจจะมีปัญหากันนะคะ หรือว่าความขัดแย้งมีอุปสรรคเข้ามา เขาบอกว่าขอให้คุณนะคะนะคะสำหรับคนมีคู่นะคะ ให้อภัยคนรักนะคะ เหมือนกับว่านะคะ อืม คนคนนี้เขาเป็น เป็นคนที่เหมือนกับว่าเป็นคนที่ เป็น เป็นคู่อะค่ะ เป็นคู่ของคุณนะคะ คู่แต่ชาติปางก่อนนะคะ เข้ามา เป็นคนที่คุณถูกใจเขาหรือว่าเป็น ถ้าหากว่าเขาบอกว่าถ้าคุณทะเลาะกันอยู่นะคะ คุณจะ คุณจะกลับมาคืนดีกัน ขอแค่คุณแค่ให้อภัยนะคะ คิดถึงนะคะ สิ่งดีๆนะคะ สิ่งดีที่เคยทำให้นะคะ ที่ผ่านมานะคะ เพราะว่าเขาไม่ใช่คนที่เลวร้ายอะไร บางทีเขาแค่เป็นคนที่ค่อนข้างเหมือนจะไม่ค่อยได้ใส่ใจคุณ หรือว่านิ่งเฉย หรือว่าเป็นคนที่ เหมือนกับว่า คือบางทีมุ่งมั่นจนเกินไปนะคะ มุ่งมั่นหรือว่าเป็นคนไม่โรแมนติกนะคะ แต่จริงๆเขาก็เขาก็รักคุณนั่นแหละค่ะนะคะสำหรับคนมีคู่นะคะ บางคู่เนี่ยเขาบอกว่าใครที่คบกันมานานนะคะ คุณมีโอกาสจะได้แต่งงานกันนะคะ มีโอกาสได้แต่งงานกัน ได้สร้างครอบครัวนะคะ แล้วก็บางคนที่รอคอยนะคะ อยากจะมีลูกนะคะ คุณก็จะได้ลูกในเดือนนี้นะคะ เพราะไพ่สมบูรณ์คุณได้ไพ่นะคะ ไพ่โหเดือนนี้นะคะ คุณได้ไพ่ถ้วยเยอะมากนะคะ นี่ถ้วยนะคะ สองถ้วยมานะคะ สามถ้วยมานะคะ เจอคนนะคะสำหรับคนโสดนะคะ คุณจะได้เจอคนที่ถูกใจนะคะ เจอคนที่ถูกใจแล้วก็เขาก็ค่อนข้างที่จะคลิกกับคุณนะคะ คือเหมือนกับว่ามามอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณถูกใจ คุยกันแล้วเหมือนเคมีตรงกันนะคะ อืมนะคะ เหมือนเป็นเนื้อคู่คุณเลยนะคะ เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันมันเคลียร์มันลงล็อกอะค่ะ อืม แล้วคุณก็มี คือมีโอกาสแน่ค่ะ ที่คุณจะ ได้พัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ก็ยกระดับจากคนคุยคุยกันอยู่นะคะ อาจจะไปเป็นแฟนกันนะคะ มีการตกลงนะคะ เป็นแฟนกันนะคะ หรือได้ทำสัญญาร่วมกันนะคะ ก็อาจจะทำสัญญาหุ้นส่วนอะไรตกลงนะคะ อาจจะมีการมั่นหมายเกิดขึ้นนะคะสำหรับคนที่เป็นแฟนกันนะคะ คุณก็อาจที่จะนะคะ ได้แต่งงานกันนะคะ ใครที่โสดมานานนะคะ คุณจะได้เจอเนื้อคู่แบบปุบปับนะคะ โดยแบบไม่ได้ตั้งใจนะคะเออนะคะสำหรับคนที่ทุกสิ่งทุกอย่างเขาบอกว่าสำหรับคนที่คบกันมานานนะคะ ถ้ามีปัญหากันคุณจะกลับมาคืนดีกัน เพราะว่ายังไงเขาก็คือคู่คู่คุณนะคะนะคะ อุปสรรคมันจะผ่านมาได้นะคะอืมพยายามประคับประคองเนี่ยค่ะ พยายามประคับประคองความรักนะคะ ประคับประคองความรักนะคะอ่า The World มาทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างมันจะจบนะคะสำหรับคนที่คู่กันแล้วนะคะ ที่คุณหันหน้าเข้าหากันคุยกันนะคะ คู่กันแล้วนะคะ คุณจะเข้าใจกันแล้วคุณอาจจะโอเคตกลงปรงใจกันนะคะ เคลียร์ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คุณอาจจะมีการนะคะ ตกลงมั่นหมายกัน หรือว่ามีการแต่งงานกัน หรือว่าคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เรื่องอย่างเป็นทางการนะคะอืมบางคนที่เขาบอกว่าเนี่ยค่ะ ผู้หญิงคนนี้คุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่เวลาที่รักใครอะค่ะ คุณค่อนข้างที่จะ เหมือนมอบความรักให้เต็มที่อะค่ะ ดูแลเขานะคะ มีความเป็นแม่นะคะ ก็มอบความรักอย่างเต็มที่ดูแลคนรักอย่างดีนะคะ ก็เป็นค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะซื่อสัตย์ในความรักนะคะ อืมนะคะ คุณนะคะบางคนนะคะที่แต่งงานแล้วนะคะ ที่รอคอยการมีบุตรนะคะ คุณก็จะสมหวังนะคะ The World มานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจบสำหรับใครบางคนนะคะ ที่มีปัญหากันนะคะ เราเลิกรากันไปไพ่บอกว่านะคะ บางคู่นะบางคนนะคะ ก็อาจจะจบความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็มีการเริ่มต้นใหม่นะคะ คนเข้ามานะคะ มีคนเข้ามานะคะ มีคนมามอบความรักนะคะ ผู้ชายคนนี้เข้ามาดีดีนะคะ เขาค่อนข้างที่จะมามาเขาไม่ได้มาเล่นๆนะคะ เขามาแบบจริงจังอะค่ะ เออนะคะ แต่เขาอาจจะเป็นผู้ชายที่ อ่าไม่ค่อยโรแมนติกเหมือนคุณนะคะเป็นผู้ชายนิ่งๆนะคะ แต่ว่าเขาค่อนข้างที่จะเป็นผู้ชายที่รักใครแล้วรักจริงนะคะ คือคบแล้วก็คือฉันก็คบคนนี้ ฉันก็ไม่ได้แบบมีหลายใจหรือว่าคบใครอยู่นะคะ ก็อย่างที่บอกว่านะคะ บางทีนะคะ คุณเองอาจจะเหมือนกับว่าคิดแต่เรื่องนะคะ เรื่องอดีตเก่าๆบางคนน่ะค่ะ เหมือนกับว่าเขาอาจจะเคยทำอะไรมาไม่ดีอะค่ะ เออ คุณอาจจะรู้อะไรที่มาไม่ดี คิดเรื่องเก่าๆ คุณเองก็ยังจะแบบเป็นเหมือนว่าความรู้สึกในใจอะค่ะ บางคนก็ยึดอยู่ที่เดิมยังไม่กล้าเดินออกไปนะคะ เขาบอกว่าใครที่โสดนะคะ ยัง ยังยึดติดอยู่ที่เดิมอะค่ะ เขาบอกว่าจะมีคนเข้ามาหาคุณแน่นอนนะคะ อืม ขอให้คุณฝ่าฟันกับความคิดของคุณ ที่ความคิดของคุณ คุณเหมือนเป็นอุปสรรคกับความคิดของคุณที่คุณยังไม่ค่อยเปิดใจ เขาบอกว่าคุณจะเจอคนที่ถูกใจอะค่ะ คุณจะเจอแน่นะคะ แล้วเขาคนเนี้ยเขาจะเข้ามา เขาจะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะ หรือว่าอย่างที่บอกว่า คุณคุยกันแล้วอะ คุณจะคลิกมากเลยอะค่ะ เพราะเขาเหมือนกับเป็นเนื้อคู่ของคุณนะคะ สวรรค์นะคะ ปลดปล่อยนะคะ กำหนดให้เขากับคุณมาเจอกันแล้วนะคะ บางทีนะคะ อาจจะคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณเคยรู้จักมาก็ได้นะคะ อาจจะเป็น เป็นคนที่คุณเคยรู้จัก อย่างเช่นเป็นเพื่อนเก่านะคะ หรือบางคนอาจจะมีโอกาสนะคะ คน คนรักเก่าหรือว่าเพื่อนสนิทที่เคยคุ้นเคยในอดีตนะคะ ก็จะกลับมานะคะ จะกลับมานั่นเพราะว่าเป็นโชคชะตานะคะ ที่กำหนดให้เขากับคุณมาเจอกันนะคะ การที่เจอกันครั้งนี้อาจจะทำให้คุณและเขานะคะ ได้ตกลงเป็นแฟนกันและได้แต่งงานกันก็ได้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ บอกว่า อืม เดือนนี้ของคุณนะเขาไม่ค่อยมีไพ่ที่ไม่ดีนะคะ ส่วนใหญ่อะความมีแต่ความสุขนะคะ สำหรับใครที่ทะเลาะกันเขาก็บอกว่าคุณจะกลับมาคืนดีกันนะคะ นอกจากน้อยมากนะคะ ที่คุณจะเริ่มต้นใหม่นะคะ อย่างที่บอกว่าสำหรับคน คนโสดเนี่ยค่ะ มาแล้วค่ะ เนื้อคู่ของคุณ คนที่ถูกใจนะคะ อืม นะคะ แต่ไพ่ก็บอกว่านะคะว่า ถ้าหากว่าคุณยังยึดติดกับสิ่งเก่าๆอยู่นะคะ คุณก็เดือนเนี้ยค่ะ มันจะถูกปลดปล่อยนะคะ คุณนะคะเอาเดี๋ยวออกมานะคะ ออกมาทำกิจกรรมอย่างอื่นนะคะ บ้างอาจจะไปเที่ยวนะคะ ผ่อนคลายนะคะ อืม แล้วคุณอาจจะทำให้คุณพบรักในการเดินทางนะคะ ที่บอกนะคะ เป็นคนที่ถูกใจ บางทีคนโสดมานานอาจจะเจอรักแบบปุ๊บปั๊บแบบ แบบไม่ได้ตั้งใจอย่างเงี้ยค่ะ บางคนอาจจะได้รับข่าวดีนะคะ หรือว่าได้มีการติดต่อนะคะ กับคนรักเก่าๆ หรือว่าเพื่อนเก่าๆ คนในอดีต คนที่เราเคยรู้จักมาแล้วนะคะ เขาก็จะเข้ามา เขาจะเข้ามา คนคนนี้เข้ามาเหมือนเป็นคนธาตุดินนะคะ จะเป็นคนเข้ามา คนคนนี้เขามาคือตั้งใจที่จะมามอบความรักให้กับคุณนะคะ สานความสัมพันธ์นะคะ อืม แล้วก็ไพ่ใบนี้นะคะ คุณค่อนข้างที่จะเป็นคนโชคดีในความรักนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ คุณได้ไพ่ใบนี้นั่นหมายความว่าคุณเองนะคะ โชคดีมากเหมือนกับคุณเป็นนารีอุปถัมภ์นะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรหรือว่ายังไงแฟนคุณก็อยู่ข้างๆนะคะ คอยช่วยเหลือคุณอยู่นะคะ อืม นะคะ ยังไงคุณก็ไม่ลำบากแน่ถ้ามีผู้หญิงคนนี้อยู่ เหมือนกับว่าตัวคุณเองนะคะ เวลาที่อยู่กับแฟนน่ะ คุณค่อนข้างที่จะดูแลแฟนคุณดีมากๆนะคะ เป็น เป็นผู้หญิงที่ดีเลยแหละนะคะ อืม ส่วนนะคะ เรื่องการเงินนะคะ เดือนนี้นะคะ พอดีนะคะ จะมีตัวนี้ขึ้นมาอยากจะไหน ช่วงนี้ก็ค่อนข้าง เขาบอกว่าคุณอะช่วงนี้หมุนเงินนะนะคะ เงินเข้าๆออกๆมีไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นะคะ นะคะ เขาบอกว่าให้คุณเก็บตังค์หน่อยแล้วกันนะคะ มีความประหยัดนะคะ สร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ อืม บางคนก็อาจจะต้องสร้างเนื้อสร้างตัวเพื่อจะต้องแต่งงานนะคะ อืม เพราะว่ามีการเฉลิมบางคนอ่ะอาจจะต้องเก็บตังค์หน่อยแล้วกันนะคะ เพราะว่าบางทีแฟนเราอ่ะอาจจะท้องนะคะ อาจจะมีการตั้งครรภ์นะคะ อืม เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องนำไปสู่นะคะ การแต่งงานนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่ามีการนะคะ เซ็นสัญญา หรือว่ามีการตกลงกับผู้หลักผู้ใหญ่มั่นหมายอะไรขึ้นมานะคะ ให้เป็นแบบว่า กิจลักษณะนะคะ อืม สำหรับบางคนนะคะ อืม เดือนนี้นะคะก็ ไพ่ ไพ่ร้ายไม่มีนะคะ ส่วนใหญ่ไพ่คุณมีแต่ไพ่ดีทั้งนั้น สามถ้วย สองถ้วยนะคะ The World แล้วก็ ไพ่แม่นะคะ อืม นะคะ ราชินีแห่งความเป็นแม่นะคะ มีแต่ความอุดมสมบูรณ์อย่างเงี้ยค่ะ ความสุขของคุณอะไรที่คุณคิดไว้นะคะ คุณจะสุขสมหวัง ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันจะสมบูรณ์นะคะ ครอบครัวของคุณนะคะ ใครที่เหมือนกับว่าคุณอยากจะอยากคบมานานแล้ว อยากจะแต่งงานนะคะ คุณมีเกณฑ์จะได้แต่งงานนะคะ อืม สำหรับคนที่คุยคุยกันอยู่ คุณก็พัฒนาการเป็นแฟนนะคะ คนที่โสดนะคะ มีโอกาสได้เจอคนที่ถูกใจนะคะ เนื้อคู่ของคุณนะคะ เป็นการเจอกันแบบปุ๊บปั๊บนะคะ อาจจะไม่ได้ตั้งใจเลยก็ได้นะคะ แต่เขาบอกว่าคนคนนี้เขามาดีนะคะ เขาก็ มามอบความรู้สึกดีๆ แล้วก็มาสร้างความมั่นคงเหมือนกับว่า เออ ผู้ชายคนนี้ค่อนข้างที่จะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนกับว่าจริงจังในเรื่องของความรักด้วยนะคะ ค่ะ สำหรับเดือนนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวก็ติดตามกันด้วยนะคะ ยังไงนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ หรือว่าติชมกันได้นะคะ เจอกันใหม่นะคะ เดือนหน้า สวัสดีค่ะ